ซันจิจากผลผลิตที่ล้มเหลวกลายเป็นมนุษย์ที่โคตรจะสมบูรณ์แบบเลยซันจิในตอนนี้นะครับนับได้ว่านะครับเป็นมนุษย์เนี่ยที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการหลบหลีกและล่าสุดร่างกายของพี่แกนั้นโคตรจะอึดถึกทนสุดๆเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าช่วงนี้ใครนะครับที่เป็น FC แฟนคลับของซันจิเนี่ยก็น่าจะเต็มอิ่มเต็มใจมากๆเลยล่ะเป็นเพราะว่าซันจิในตอนนี้นะครับก็ถูกอัปเกรดความสามารถของตนเองมานะครับในระดับที่มันสูงมากๆเลยนะครับและดูเหมือนว่าในตอนนี้เขานั้นจะเป็นคนหนึ่งที่เพียบพร้อมด้านการต่อสู้สุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการหลบหลีกและล่าสุดนะครับก็มีการอัปเกรดนะครับเรื่องการป้องกันนะครับที่โคตรจะอึดถึกทนนะครับร่างกายเนี่ยยิ่งกว่าหลวงปู่เข็มลุยไฟเสียอีกจึงทำให้ซันจิในตอนนี้นะครับถึงแม้นะครับจะถูกแซวว่าเป็นโน4นะครับหรือว่าเบอร์4ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแต่หากนับนะครับพลังในตอนนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเบอร์2ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางคู่แข่งตลอดกาลของเขาอย่างโซโลแม้แต่น้อยนิดเลยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความเทพซ่า007เมพคิงคิงนะครับของพี่ซันจินะครับไม่รู้จะอวยคำไหนเลยนะกับความเทพของพี่แกนะครับยิ่งเนื้อเรื่องมาในปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์โอดานั้นก็เริ่มจะใส่ความเทพของซันจิเพิ่มพูนขึ้นไปอีกวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นของซันจิแบบจัดเต็มเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจะหนักจะเต็มเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สำหรับวินสโมกซันจิไอหนุ่มขาไฟผู้หลงไหลในสาวๆเสเหลือเกินนะครับเรียกได้ว่าพี่แกนั้นเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะที่แฟนคลับวันพีซหรือแม้กระทั่งผมเองก็ชอบในตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งมักจะถูกแกล้งนะครับหรือว่าโดนแกล้งเนี่ยโดยอาจารย์โอดาบ่อยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นบทบาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งแน่นอนซันจิเนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าพี่แกในอดีตนั้นเก่งมากๆเลยนะครับการโจมตีก็รุนแรงนะครับการหลบหลีกเนี่ยก็โคตรจะเทพเลยแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นจุดอ่อนของซันจิละกันนะครับก็คือร่างกายของซันจินั้นไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอหรือเอาง่ายๆนะครับระบบการป้องกันนะครับของซันจินั้นไม่แข็งแกร่งเพียงพอเมื่อเจอศัตรูนะครับที่มีการโจมตีแกร่งๆแต่ก่อนหน้านี้ซันจิก็มีวิธีแก้ทางนะครับก็ใช้ความพริ้วไหวเอวระดับ 5G ของพี่แกนะครับหลบหลีกการต่อสู้นะครับแต่เมื่อมีการปะทะจริงๆแล้วก็นะครับก็มีช็อตขาลงขาร้าวเลยนะเมื่อเจอผู้ใช้ฮาคิสุดแกร่งนะครับในเรื่องวันพีซนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของซันจิแต่แน่นอนนะครับอย่างที่ทุกท่านนั้นพอได้อ่านมานะครับมังงะวันพีซนะครับในภาคของวาโนะซันจิของเรานั้นนะครับก็ถูกอัปเกรดความสามารถมานะครับด้วยความที่ว่าพลังของพี่แกนั้นตื่นขึ้นซึ่งตอนนี้ก็เหมือน confirm ไกลๆแล้วนะว่าเราจะสังเกตนะครับว่าซันจินั้นเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับจะสังเกตยังไงนะครับเอาอย่างแรกเลยนะครับก็คือคิ้วม้วนของซันจินั่นแหละครับก็คือถ้าคิ้วม้วนของพี่แกนั้นเหมือนกับพี่น้องนะครับที่เขานั้นเกลียดชังเสียเหลือเกินนะครับเท่ากับว่าซันจิในตอนนี้อยู่ในโหมดนะครับที่โคตรแข็งแกร่งหรือว่าโหมดเทพของพี่แกแล้วก็ได้นะครับซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยพี่แกมาโหมดนี้ได้นะครับด้วยพลังแห่งความรักล้วนๆเลยนะครับอันนี้สุภาพนะเท่าแบบว่าไม่หยาบนะครับแต่ทุกคนก็คงจะรู้กันดีนะครับมันก็คือพลังกีนั่นแหละพี่แกนั้นนะครับเมื่อเจอพลังนี้ไปนะครับก็จะถูกปลุกพลังให้ตื่นขึ้นนะครับการโจมตีก็โค ตรจะรุนแรงสุดๆเลย ซึ่งแอบคล้ายนะครับกับการโจมตีของอีวานคอฟด้วยนะเท่ากับว่าซันจิของเรานั้นนะครับ2 ปีที่อยู่กับกระเทยนั้นก็ไม่สูญเปล่านะนอกจากได้วิชาชมจันทร์แล้วนะครับยังมีรูปแบบการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงเพิ่มเติมมาอีก จึงทำให้ในตอนนี้นะครับโอ้โหซันจิเป็นบุรุษที่เพียบพร้อมนะครับร่างกายของเขานั้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับด้านการป้องกันในตอนนี้คือพี่แกไม่จำเป็นต้องหลบเลย อย่างมังงะวันพีชในตอนที่ 1078 นะครับพี่แกก็ตั้งรับการโจมตีนะครับของเซราฟิมจินเบนะครับแบบตรงๆเลยไม่มีหลบนะครับทั้งที่นะครับเซราฟิมจินเบนั้นแน่นอนนะครับเรื่องพลังการโจมตีนั้นอยู่ระดับ top tier ในเรื่องวันพีชอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าร่างกายของซันจินั้นก็ว่าเป็นอย่างเลยนะครับถึกอึดทนนะครับต่อยมาเธอนะครับรับได้หมดเพราะมีพลังแห่งความรักนะครับจากสาวๆที่มอบให้กับเขาอยู่จึงทำให้ในตอนนี้ร่างกายของซันจิที่มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับมันโคตรจะเป็นข้อดีของซันจิในปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับนอกจากการป้องกันนะครับที่ดีนะครับก็คือถึกนั่นแหละยังมีนะครับรูปแบบการโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วแหละว่าไอ้รูปแบบการโจมตีที่มันรุนแรงของซันจิเนี่ยอย่างเช่นไอ้ลูกเตะไฟของพี่แกนะครับที่ปกติเป็นไฟสีแดงใช่ไหมปัจจุบันนี้นะครับก็อีโวไปนะครับกลายเป็นไฟสีฟ้า ซึ่งเป็นไฟที่รุนแรงกว่าไฟสีแดงนะครับซึ่งไอ้นี้แหละมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่โหดเลยของซันจิเพราะเดิมทีแล้วร่างกายของพี่แกเนี่ยถ้าเป็นแบบร่างกายปกตินะครับมันไม่สามารถทนความร้อนนะครับระดับไฟสีฟ้าได้ แต่พอซันจิร่างกายนะครับมันเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับจึงทำให้เขานั้นสามารถโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วยไฟสีฟ้านี่แหละมันก็เลยทำให้การโจมตีของซันจิในตอนนี้อยู่ในระดับปีศาจเลยอันนี้เนี่ยเรายังไม่ควบรวมเกี่ยวกับฮาคิด้วยนะเพราะว่าซันจิปัจจุบันนี้ก็ใช้ฮาคิได้2รูปแบบเนาะฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกตนะครับซึ่งซันจิจะเด่นเรื่องฮาคิสังเกตมากกว่าด้วยความที่ว่าหลบหลีกเก่งนะครับหรือบางทียังสามารถมองเห็นอนาคตสั้นๆได้ด้วยนะจากช็อตนะครับที่หลบการโจมตีของคาตาคุรินั่นแหละอันนั้นก็ feel แบบมองเห็นอนาคตสั้นๆแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรแต่ฮาคิเกราะของซันจินั้นจะด้อยนะครับกว่าฮาคิสังเกตค่อนข้างมากแต่เมื่อร่างกายถึกอึดทนแล้วจึงทำให้นะครับสามารถกลบปมด้อยตรงนี้ของตนเองไปได้และคิดดูว่าหากซันจินั้นพัฒนาตนเองฝึกฝนตัวเองให้มันหนักมากยิ่งขึ้นนะครับและฮาคิเกราะของเขานั้นทรงพลังเท่ากับว่าซันจินั้นจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบแบบแท้ true เลยนะครับร่างกายก็แข็งแกร่งแล้วความสามารถพลังจิตใจก็แข็งแกร่งนะครับแถมมีฮาคิที่ทรงพลังได้อีกนะครับและแน่นอนหากพี่แกนั้นจับพลัดจับผลูนะครับมีฮาคิราชันนะครับที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเหมือนโซโลเนี่ยคิดดูแล้วกันว่าซันจินะครับจากเซลแซว่าเป็นเบอร์ 4 นั้นนะครับฝีมือของเขานั้นก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเบอร์ 2 หรือนะครับอาจจะเหลื่อมล้ำกว่าก็ได้นะครับด้วยภาระร่างกายที่พี่แกมีนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจารย์โอดานั้นก็จะ love ในตัวของซันจิซะเหลือเกินนะครับเขียนให้ซันจินั้นเทพขึ้นมาแบบทวีคูณมากๆเลย ซึ่งตอนเนี้ยถามว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความสามารถที่แบบเต็ม limit ของซันจิหรือยัง ส่วนตัวเชื่อว่ามันยังไม่เต็ม limit แน่นอนนะครับซันจิสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แน่ๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่ามีช็อตให้ซันจินั้นใช้พลังของตัวเองได้เต็มที่มากมายนะครับโอเคอาจจะมีใช้กับควีนบ้าง แต่เชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่มันขีดจำกัดนะครับหรือว่า limit มากกว่านี้แน่นอนกับความสามารถของซันจินะครับซึ่งในตอนนี้ซันจิไม่จำเป็นต้องมีพลังผลปีศาจแล้วนะครับผมบอกเลยแหละครับว่า พลังผลปีศาจเนี่ยถ้าซันจิจะมีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรซันจิมากแล้วเพราะตอนนี้เขานั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าร่างกายถูกอีโวมาพัฒนามาถูกดัดแปลงมานะครับมันคล้ายๆกับตนเองนั้นก็มีพลังผลปีศาจอยู่ในตัวนั่นแหละไม่ได้หมายความว่าพลังผลปีศาจจริงๆนะแต่ถูกดัดแปลงความสามารถมานะครับผมว่าเอาไอ้ความสามารถที่ใช้พลังผลปีศาจเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับอย่างน้อยผมว่าว่ายน้ำได้เนี่ยมันดูจะมีประโยชน์มากกว่าไปซะแล้วนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมารอดูกันอีกทีแหละครับว่าซันจินั้นจะมีไม้ตายลับไม้ตายเด็ดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะอย่าลืมแล้วกันว่าซันจินั้นนะครับถูกพ่อของตัวเองดัดแปลงมาซึ่งแน่นอนนะครับไอ้ความที่ว่าดัดแปลงเนี่ยมันจะมีอะไรถูกปลุกมาตื่นขึ้นอีกในอนาคตก็ได้หรือไม่แน่นะซันจินั้นอาจจะได้ชุด feel คล้ายชุด Raid Suit นะครับจากดรเวก้าพังก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับขนาดพ่อของเขาอย่างวินสโมกจัดยังสามารถสร้างชุด Raid Suit นะครับที่โหดเหี้ยมๆได้ขนาดนั้นเลยและคิดดูแล้วกันว่าหากเป็นเวก้าพังนะครับที่ฉลาดกว่าเก่งกว่าเคยเป็นอดีตหัวหน้านะครับของพ่ออย่างจัดเนี่ยถ้าทำแบบชุด Raid Suit จริงๆนะครับสไตล์เวก้าพังเนี่ยมันจะโหดมากแค่ไหนนะครับแค่คิดเนี่ยก็รู้ได้เลยแหละครับว่าซันจิเนี่ยจะต้องแบบเป็นตัว bug ของเรื่องแน่นอนนะครับหากได้ชุดนั้นมาแต่ในที่สุดนะครับก็จริงๆพึ่งพลังตัวเองก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับและเขานั้นก็โหดลำดับต้นๆในเรื่องวันพีชเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซันจินะครับแล้วเพื่อนๆคิดยังไงใครที่เป็น FC ชื่นชอบซันจิก็คอมเมนต์มานะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของซันจิจากมนุษย์ที่ผิดพลาดนะครับกลายเป็นมนุษย์นะครับที่สมบูรณ์แบบในเรื่องวันพีชเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ